ปีกับชาวโศกนะ พูดย้ำเนี่ยเรื่องศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5เนี่ย10 ปี10 ปีหลังก็มาสอนเรื่องสมาธิส่วนหนึ่ง เน้นมาเรื่องสอน10 ปีจนเข้าใจใบมุกเราไม่ติดแล้วเรื่องโกหกเรื่องลักของเรื่องขโมยของเรื่องเนื้อสัตว์เรื่องพูดไม่ตรงเนี่ย10 ปีเลยนะสอนพื้นฐานมาให้อะ แล้วก็มาสอนสมาธิแล้วก็ถึงสอนปัญญาปีที่20ถึงสอนปัญญาถึงสอนศีลมีถึงสอนสมาธิ และ30 ปีหลังนี้สอนปัญญา นี่ยุคนี้สอนปัญญานะโยมเนี่ย แล้วไม่ใช่สอนแค่ปัญญานะพ่อพูดเนี่ย ข้อแรกสอนศีลก่อนแล้วก็สอนสมาธิและสอนปัญญาแต่ยุคนี้30 ปีมาแล้วเนี่ยขึ้น 40-50 เนี่ยพ่อพูดไปถึงโพธิสัตว์นะโยมพูดถึงการให้การเสียสละ ที่เกิดอันนั้นให้ทุเรียนแจกทุเรียนนั่นน่ะมันมาถึงการให้เสียสละนะโยม แล้วน่ะถนนปันสุขบ้างอะไร แล้วก็ถนนส้มตำบ้างนั่นน่ะโพธิสัตว์นะโยมสอนให้คนอื่นแล้วไง สอนนอกจากตัวตนแล้วลูกได้แล้วลูกได้อาศัยแล้ว ที่บอกเมื่อกี้เน้นนะไปมุกมา10 ปีอ่ะเล่นเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้พูดถึงศีลนะพูดถึงเรื่องเนื้อสัตว์พูดถึงเรื่องศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5หยาบๆเนี่ย10 ปีพอลูกได้แล้วก็สอนเรื่องสมาธิ พอได้ศีลไม่ได้สมาธิ พอได้สมาธิสอนถึงปัญญา และจากปัญญามาสอนถึงโพธิสัตว์นะตอนเนี้ย หัดให้หัดเสียสละเนี่ยเดี๋ยวเราจะขายของขาดทุนใช่ไหม เนี่ยหน้าที่โพธิสัตว์นะสอนให้เขาเพราะลูกๆได้อาศัยแล้วไงสอนให้ลูกสร้างบารมีต่อทุกวันนี้ถ้าใครตามไม่ทันนี่จะไม่เข้าใจเลย ถ้าเข้าใจแล้วไม่จะเข้าใจอย่างที่อาตมาพูดเนี่ย ที่พ่อพูดไม่ได้พูดง่ายๆนะพูดมานานพูดย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกแล้วเราก็ได้อาศัยแล้วชาวโศกได้อาศัยแล้วโยมชาวโศกมันได้อาศัยตรงที่ว่าเราไม่ทุกข์ร้อนอะไรมากมายแล้ว แล้วมีช่วงหนึ่งที่ย้ำเรื่องเสียใจน้อยใจเว้าใจแหว่งใจเนี่ย น้อยใจแหว่งใจนิยมพ่อแปลว่าอะไรรู้ไหม หมาน้อย ทำให้ใจเสียใจแหว่งใจเว้าเนี่ยบอกหมาน้อย ที่แรกบอกหมาก่อนแล้วตอนหลังบอกหมาน้อย ก็ใจของเราให้แหว่งทำไมใช่ไหมมันแหว่งเราก็เติมให้มันเต็มเนี่ยดึงขึ้นมาอย่าให้มันแหว่งมันโมโหก็พยายามหัดฝืนมาทางไม่โมโห เป้าหมายอ่ะมันมีอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่มันทำไม่ได้ง่ายแต่ต้องฝึกทำไงใช่ไหมเสียใจก็เราเองสร้างอีกอ่ะ คิดเก่าๆแล้วก็ย้ำเสียใจเสียใจก็ฝืนมาถึงที่มันดีๆสิใช่ไหมถึงให้อยู่ปัจจุบันไงปัจจุบันเราจะเสียใจไม่เยอะเนี่ยโยมเช้าขึ้นมาถึงป่าเนี่ยฟังแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยที่พ่อสอนมานี่ใช่ไหมนั้นเราตรงนี้เป็นพระอริยเจ้าไงตรงนี้เป็นพระถ้าใครมีผีเยอะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะโยมโยมต้องดัดนิสัยตัวเองนะ แล้วถ้ามีโยมไว้ในใจอย่าปล่อยออกมา ไอ้คำว่าปล่อยให้ผีบ้างเขาไม่ให้ผีอยู่ตรงนี้ให้พระอยู่ โยมต้องรู้ตัวเองนะเขาเตือนมาหลายครั้งหลายครั้งโยมต้องรู้ พูดถึงตรงนี้อีกนิดก็ได้ พูดพระเจ้าพูดกับคนเลี้ยงม้า พูดถึงหัดม้า <coughs> พระเจ้าพูดกับหัดม้า คนฝึกม้า ไปคุยเสร็จเขาถามว่าฝึกม้าคุณทำอย่างไร ก็ใช้ละมุนมาม่อมบ้างใช้ความอะไรอะใช้ความดีความรู้ม่อมบ้างแล้วก็ใช้โหดบ้างใช้บังคับบ้าง ทั้งบังคับทั้งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่เชื่อล่ะ ถ้าไม่เชื่อถ้ามันฝึกแล้วไม่ได้ผลน่ะ ถามคนเลี้ยงม้าว่าทำยังไง คนเลี้ยงม้าบอกฆ่าทิ้ง โยมฟังนะ ถ้าพ้นผิดศีลโยมยังส่อเสียดยังพูดเขาเดือดร้อนใจเนี่ยเขาจะฆ่าโยมทิ้งนะโยม แต่คนเลี้ยงม้าก็ถามว่าอ้าวพระเจ้ามาฆ่าไม่ได้นี่พระเจ้าบอกการฆ่าของเราคือปล่อยวาง ไม่ได้ฆ่าแบบคุณฆ่าโคฆ่าควายนะ การฆ่าของสัตว์ผู้นี่คือปล่อยวางไม่เอาภาระ โยมฟังนะถ้าคุณเขาไม่เอาภาระนี่คุณไปไม่ได้นะคุณโหดร้ายมากนะถ้าคุณเข้าใจอ่ะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจอาจจะก็ดีนี่ไม่เอาภาระเราก็สบายดีไม่ใช่นะโยม พระเจ้าไม่ได้ฆ่าอย่างคนฆ่าม้านะพระเจ้าฆ่าโดยไม่เอาภาระ ถ้าพระยังเอาภาระโยมยังโชคดีอยู่นะยังคอยบอกโยมอยู่บ้างยังเตือนโยมถือว่าโชคดี ถ้าพระไม่เอาภาระคุณโชคร้ายเลยแหละโหดร้ายถ้าโยมรู้ความจริง โสดาบันเข้ากระแสมานะโยมรู้ไหมถ้าพระไม่เอาภาระนี่มันไปต่อไม่ได้ มันยากไง จิตวิญญาณคุณจะไม่ดีขึ้น คุณอย่าคิดว่าอย่างสุภาษัทแก่สุภาษัทแต่พระเจ้าสอนมานานนานนานใช่ไหมโยมฟังธรรมมานานน่าจะรู้ใช่ไหมบอกตายเสียก็ดีโยมจำได้ไหม อยู่ก็บอกโน่นบอกนี่จำจี้จำตายซะก็ดีใช่ไหมตำราเขาพูดอะไรอ่ะอาตมาเกิดไม่ทันอาตมาฟังมา ยกไปโยมฟังเฉยๆเมื่อกี้พูดเรื่องข่าวมาก็คนเลี้ยงมาแล้วพูดถึงสุภัทรแก่คนตอนพระเจ้าเสียเนี่ยโยมดูสิคนมันมีทุกฐานะทุกชั้นนะโยมทีนี้โยมจะอยู่ตรงไหนโยมต้องดูตัวเองนะโยมต้องดูจะจัดสรรยังไงให้อยู่ตรงไหน ต้องประมาณตัวเองให้ถูกโยมถือศีลห้าก็ศีลห้าถือศีลแปดก็ศีลแปด จะถือศีล10ก็ประมาณแต่ตรงนี้เขาเป็นพระกันนะโยมโยมต้องควบคุมตัวเองเลยแหละถ้าโยมถือเอาผีมาว่าโยมต้องควบคุมให้อยู่ในตัวเองอย่าให้ปล่อยออกมาเยอะ โยมปล่อยมาเยอะคนอื่นเขาเดือดร้อน โยมก็ต้องประมาณ จะพูดให้เขาทะเลาะกันเนี่ยเขาไม่ชอบใจโยมต้องระวังแล้วพูดไม่ตรงนั่นแหละส่อเสียดนั่นแหละอันตราย อันตรายกับคนอยู่ใกล้เคียงอันตรายกับคนที่เขามาฟังแล้วคนใหม่เขาไม่รู้เขาจะว่าคนอโศกไปอย่างนี้เหรอ มันเสียหายเยอะนะโยม สุดท้ายโยมต้องระวังถ้าโยมยังไม่แน่ใจโยมอยู่ห่างเขาดี ฝึกตัวเองก่อน แล้วอยู่หลังบ้านด้วยยิ่งดีเลยอ่ะในครัวนี่ไม่ควรเข้ามาก็อย่าเข้ามา แขกมาคุณอย่าเสนอหน้าไปมากนักเพราะเสนอหน้าไปแล้วคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายโยมอยู่เฉยๆถ้าจะอยู่ที่นี่ สุดท้ายโยมต้องฝึกตัวเองก่อนให้มันเหมาะให้มันควรสุดท้ายอาตมาจะพูดแรงนะที่พูดเนี่ยแล้วพูดจริงด้วย อาตมาอย่าพูดถึงนั่นทำไปแต่พออย่าพูดถึงเลยอยากจะพูดถึงอะไรนะ อะไรนะอุทัยซ้ำไปพอแล้วอย่าพูดถึงพูดแค่นี้พอสุดท้ายค่อยๆทำตรงนี้เรามาเรียนรู้กันเราจะมาฝึกปืนเราตอนเป็นพระเราจะมาฝึกให้ศึกเสียสละเราจะมาฝึกเป็นคนเป็นผู้ดีพูดง่ายๆแล้วก็มาเรียนรู้ตรงนี้เราลดเกรดลงไปลดตามนะเราจะเป็นผู้ดีเราจะเป็นคนนิ่มนวลคนเสียสละเป็นคนให้ปลายทางของเราอ่ะปลายทางเราคือหมดกิเลสนะโยมปลายทางของเราคือพระอรหันต์พระอรหันต์คือสงบเย็นแล้วก็เป็นอยู่ผาสุขสุดท้ายเป็นผู้ให้ผู้เสียสละแล้วจิตเราจะผ่องใสหน้าจะเบิกบานแจ่มใสสุดท้ายเราเป็นผู้ให้เราจะเป็นเจ้าหนี้พอเป็นเจ้าหนี้ปลายทางเราใกล้ตายเราจะยิ้มได้ยิ้มออกสุดท้ายอ่ะเราเป็นคนให้คนเสียสละไงเราเป็นเจ้าของกรรมที่ดีของเราสุดท้ายเราก็ได้อาศัยสิ่งนี้ของเราเรามาฝึกปืนตรงนี้เรามาฝึกเป็นรูปโพธิสัตว์นะเป็นรูปพระเจ้าใช่ไหมเป็นรูปพ่อท่านใช่ไหมเราจะมาฝึกตรงนี้ฝึกให้ฝึกเสียสละผู้คนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้เป็นคนให้การเสียสละเป็นเจ้าหนี้เราจะปลายทางเราตรงนี้และปลายทางเราจะหมดกิเลสหมดตามนะแล้วสุดท้ายทางเราไม่ทุกข์ไงสุดท้ายเราจะไม่ทุกข์เราจะไม่เสียใจจะไม่น้อยใจจะไม่แหว่งใจปลายทางเรามาตรงนี้แล้วจะใจเราจะเบาจะโปร่งจะโล่งเราจะพ้นทุกข์ตรงที่ใจเราไม่ถือสาใจเราหมดกิเลสลงไปใจหมดตามนะลงไปเราก็จะได้อาศัยตรงนี้เป็นที่พึ่งของเราเป็นทรัพย์แท้ของเรามันจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาตินะโยมความให้ความเสียสละเนี่ยจิตดีอารมณ์ดีต้องฝึกใจดีต้องฝึกสุดท้ายเราก็จะได้อาศัยสิ่งนี้แล้วชาวโศกจะได้คนอื่นไม่ได้หรอกโยมไม่นั่งหลับตามันไม่ได้ลืมตามานี่เราจะได้แล้วมาถือศีลเนี่ยได้แล้วมาทำงานเสียสละเนี่ยเราจะได้แล้วสุดท้ายเราเป็นพึ่งให้กับตัวเองแล้วจะเป็นที่พึ่งให้กับโลกด้วยนะโยมแล้วเราจะเป็นพ้นทุกข์ไปวันต่อวันคืนต่อคืนครับนี่บำเพ็ญครับ
ก็ฟัง <coughs> ต้องขอบคุณนะท่าน จริงมันต้องมีอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่า น้ำใสใบยอกอไผ่ เดี๋ยวจะใส่เตา ทีนี้เจออะไรยัง เจอกอไผ่แล้วเหรอ <laughs> การมาอยู่เนี่ยตรงนี้มันก็ต้องมี เราก็จะ ให้ความเมตตากันก่อนเนาะ เมตตากรุณามุทิตา ถ้าถึงขนาดอุเบกขา <laughs> ก็คือใจผู้ที่จะไปลงโทษนะท่านเห็นแล้วว่าอุเบกขาแล้วท่านจะปล่อยวางแล้ว <laughs> แต่งานปล่อยวางตรงนี้ก็คือไม่ได้ ถ้าเราอยู่แล้วเราปล่อยวางให้เขาทำ ในหมู่กลุ่มที่เขามาตั้งใจทำดีแล้ว เรามาทำในดี เรามาทำสิ่งที่ไม่ดีในหมู่กลุ่มที่เขาพยายามตั้งใจทำในสิ่งที่ดีเนี่ย มันหนัก วิบากจะแรง มาทำอะไรทุจริต มาทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรมในหมู่กลุ่ม ที่เขาตั้งใจมาถือศีลถือธรรม อันนี้เป็นบาปเป็นวิบาก มาก ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันทำแล้วฉันก็ปล่อยวาง อันนี้ก็ต้องรู้เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็คือ ไปทำข้างนอก ไปทำที่บ้าน หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่บ้านก็ยังไม่อยากได้เลย คนที่เนี่ยคนถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำผิดศีลเยอะ ทำอะไร ไม่ได้ฟังใครแล้วว่าทำแล้วตามใจตัวเองก็คือ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ รู้หรือเปล่าว่าที่นี่ต้อง สังวรกายวาจา และที่สุดก็คือต้องเรื่องของ จิตใจ นั้นการพฤติกรรมที่มันสื่อออกมาเนี่ย แค่ออกมาเป็น นะออกมาแค่อยู่ในใจเนี่ยแต่ละคนแต่ละคน โอ้เมื่อวานฟังแล้วโอ้โหเหมือนกับอ่าน ใจของแต่ละคนแต่ละคน รู้ใจของแต่ละคนแต่ละคนหรือว่า พอสื่อออกมาแล้วเนี่ยมันได้เห็นอะไรที่ ส่งไปถึงใจ เห็นพฤติกรรมที่มัน สื่อออกมาทางการกระทำก็ตามหรือความคิดอะไรก็ตามเนี่ย มันสื่อสะท้อนออกมาถึง ใจของแต่ละคนแต่ละคน นั้นหน่อยแต่มาว่า ถ้าเราได้มาฟังบ่อยๆอะไรเงี้ยอย่าไปรู้สึกว่า ก็เคยฟังมาแล้วแต่ฟังมาแล้ว แล้วมันได้มันแล้วหรือยัง มันจบแล้วหรือยัง มันพ้นแล้วหรือยัง เรามีหน้าที่แค่ฟังอย่างเดียวใช่ไหม เรามีแค่ หน้าที่ที่จะมาฟังอย่างเดียว แต่สิ่งที่มัน ไม่ได้เข้าไปเลย มันไม่มีอะไรที่จะไปส่งผลถึงจิตวิญญาณ บอกแล้วอะไรแล้ว ไม่ขยับ <laughs> ส่งสัญญาณแล้วอันนี้ส่งสัญญาณ ไม่น้อยแล้วนะ ก็คิดว่าอาตมาว่า ต้องมีนะ เพราะจริงๆแล้วถ้า มันเป็นการช่วย ที่ความเมตตาจริงๆเลย เป็นความเมตตาบอกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทุติยัมปิตติยัมปิ อาตมาก็บอกว่าเอ้ยครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ครั้งที่สองมันก็มาอีกแล้วนะ และดีไม่ดีครั้งที่สามดีไม่ดีก็คือไม่ดีนั่นแหละ มันมาอีกแล้วครั้งที่สามแล้วจะมาครั้งที่สี่อีกหรือเปล่า เดี๋ยวมันมีครั้งที่10ฉะนั้นตรงนี้ พอครั้งที่10ครั้งที่20เขาจะรู้สึกเลยว่า ถ้าอย่างนี้ มันก็จะคิดว่า จะยังไงดี ที่สุดแล้วมันก็ เราก็จะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็จะให้ เราก็จะเมตตาเหมือนกัน นะ ก็คือยังไม่ฟังหรือว่าอะไรที่มัน ไม่รู้เลยไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เขาไม่รู้เราไม่รู้ เต่ารู้ตะกรวด ก็ตะกรวดยังนึกว่าเป็นอะไร เห็นตะกรวดก็นึกว่าเป็นแมวเป็นอะไรเป็นสิ่งที่น่ารักไปเล่นกับตะกรวด ไปเอาตะกรวด มาตะกอน <laughs> แม่ อะไรพวกเนี้ย นะ นั่นก็เดี๋ยว ก็ได้ไปนะ บางทีบางอย่างเนี่ยบางทีบางครั้งมันไม่สามารถที่จะไป ล้างอะไรกันได้หรอก ฉันจะทำอะไรที่มัน โอ้โหเนี่ยเป็นผลงานอะไร แล้วจะเอามาล้างไอ้สิ่งที่เรายังมีอยู่ยังเหลืออยู่ ที่เรายังมีอะไรที่ค้างอยู่พฤติกรรมอะไรที่โอ้โห พระสารีบุตรเนี่ยอะไรดีหมดเลยนะแต่ดูแล้วไม่ <laughs> ยังไม่ค่อยสำรวมยังมีอะไรที่ทำแล้วมันเหมือนกับ ยังไม่สังวรระวังโอ้โหอย่างนั้นยังโดนเลย ยังเจอเลย แม้แต่พระพุทธเจ้าเพราะ พระพุทธเจ้ายังบอกว่าเอ๊ะทำไมท่าน พระองค์บอกว่า ก็ ทำไมไม่ตัดสินเลยว่า ห้ามกินเนื้อสัตว์ทำไมห้ามฆ่าสัตว์ นี่หลายคนบอกว่า โอ้โหนี่เป็นเพราะว่าความเมตตาของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า เป็นความรักที่มีต่อสัตว์ทั้งหลายหรือเปล่า ทำไมพระเจ้าท่านยังแบ่ง ยังมีอะไรที่ เขาเรียกว่า ยังแบ่งความรู้สึกว่า เกรงใจอะไรอยู่หรือเปล่าว่าถ้าตัดสินเลยเหมือนเทวทัตเลย ไม่กินเนื้อสัตว์เลย โอ้โหแล้วมันจะเป็นไงใครเข้ามาแล้ว ดิ้นเลยตรงนี้ ชักดิ้นชักงอตรงนี้เลยแต่พระเจ้าเป็นไงบอกว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์ แต่สุดท้าย การไม่ฆ่าสัตว์มันส่งผลถึงการ โอ้โหทำไปแล้ว ไม่กินไม่เกินแล้ว มันส่งผลถึงตรงนั้นเลย นี่คือความเมตตาที่รู้เลยว่าคนน่ะ เขาไม่ใช่อะไรหรอกเขาคือ สัตว์นรกมาก่อน เป็นสัตว์เป็นอสุรกายมาก่อนเป็น เสือสิงเป็นอะไรที่มันยังกินเลือดกินเนื้ออะไรมาก่อน แต่ถ้าตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย ยังมากัดยังมากินยังมา ฟาดฟันคนนั้นคนนี้ระวัง อาตมาก็ไม่มีมีดหรอกไม่มีอะไรหรอก แต่ในสิ่งที่ธรรมะเนี่ยอาตมาว่ามันเด็ดขาดมากกว่าไง ถ้าเราใช้อาวุธเนี่ยมันไม่จบ แต่ถ้าเป็นเรื่องของธรรมะที่เราเข้าใจแล้ว เราสามารถใช้จัดการใช้ธรรมะเนี่ยถ้ามัน ขจัดออกไป ได้หมดสิ้นเกลี้ยงเลยแต่ว่าถ้าเราไป ทำแบบจะให้มันจบโดยการ ไปตัดไปทิ้งไป ทำลายอะไรเนี้ยไม่จบหรอกแต่ว่าการทำลายของในศาสนาพุทธต้องด้วยปัญญา ต้องใช้ปัญญาในการที่จะ สลาย สิ่งเหล่านั้นให้มันออกไปให้มันหมดไป ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วไม่มีฌานไม่มีปัญญาแล้ว ไม่สามารถขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ ดังนั้นตรงนี้จะไม่คายจะไม่ทำร้ายจะไม่ใช้อะไรจะลาก จะผลักไสไล่ส่งอะไรหรอก แต่จะใช้ลักษณะของฌานและปัญญา ที่จะจัดการแล้วก็ให้รู้ตัว ว่าตอนนี้ เนี่ยสุดท้ายถ้าตัวยังอยู่เนี่ยก็เอาสิ่งที่มันไม่ดีนั้นออกไปจากตัวเอง แต่ถ้าสิ่งไม่ดียังไม่ยอม ยังดื้ออยู่หรือว่ามันยัง ไม่หือไม่อืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเอาทั้งสองสิ่งไปเลย มันก็ต้องขจัดทั้งสองสิ่งนั้นไป นี่แหละเป็นความเมตตากรุณาเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นมันอยู่ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ย สุดท้ายมันก็ทำให้หมู่กลุ่มปลาเน่าตัวเดียว เขาเรียกว่า ปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยทำให้ปลาทั้งฝูงเนี่ยเหม็นไปหมดเลย ปลาถึงหนึ่งตัวเนี่ยที่มันเน่าอยู่ในคลองอยู่ใน อ่าง ในบะไอในกระบะไอเนี่ย นั้นก็คิดว่าถ้ามันเน่าแล้ว เราก็ควรเอาปลาเน่านั้นออกไป ไม่ทำให้ปลาตัวอื่นมัน เหม็นฟุ้งไปด้วยนะ นั้นก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้เลยว่าอะไรที่มันเน่าอยู่ใน แต่ละสิ่งแต่ละสิ่งที่มันมีความเน่าความเหม็นอะไรเงี้ย เราขจัดการจากสิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วก็จะเป็นเราก็จะเป็น ปลาหรือว่าเป็นคนที่ไม่เน่าอีกต่อไปได้เจริญธรรมทุกคน